ทักทายสบายดียามเย็นพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศทุ่งนาแซง อันนั้นแม่นไผ อย่าบอกนะว่า ฮัลโหล สบายดี <laughs> มารอบนี้พี่น้องเฮาเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ป้า แม่นผู้ใดแล่นรถคือ อ๋อ ลุงพันธุ์กับลูกเขยเพิ่น <coughs> มามื้อนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย นาแซงบ้านนาโพ เมืองหินบูน แขวงคำม่วนเฮา เฮาสิย่างไปเบิ่งทางนั้นเนาะ แม่นไผเนาะ ย่างไปเบิ่งอ้ายน้องเฮาเกี่ยวข้าว กับบรรยากาศยามเย็นกับแดดอ่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง เมื่อกี้คือลมมาทำท่าคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย อ้ายน้องเฮาก็เตรียมพากันหอบข้าว ข้าวก็งามเด้พี่น้องเอ้ย พอดีเกี่ยวเลย กำลังพอดีเกี่ยวคักขนาดเลย บรรยากาศคือดีหลายพี่น้องเอ้ย ทางนั้นคือเกี่ยวผู้เดียวเนาะ บ่อยากได้คนเกี่ยวซ่อยบ่เนาะ ทางนั้นเนาะ <laughs> อ๋อ คุณหมอเฮานี่เอง มาหาช่าง เจ้า สบายดี นี่แหละ อัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลา ตั้งแต่ดำ จนมาแบบออกหมากออกงวง แม่นมามื้อนี้คือเกี่ยวแล้ว ประมาณว่า คิดว่านาไผ นาของแม่ป้าคูณ หรือว่าแม่ป้า ป้าคูณเฮานั่นล่ะ ชื่อคูณคือกันกับข่อยเลยพี่น้องเอ้ย คนชื่อคูณเนี่ยมักติสิงามๆ คือกัน ที่สามีเพิ่นกะ เมื่อกี้นี่คุยกับสามีเพิ่นอยู่ สามีเพิ่นกำลังกองข้าวอยู่ ป้าคูณเพิ่นเกี่ยวข้าวกับลูกไพร่เพิ่นพี่น้องเอ้ย <coughs> อันเมื่อกี้นี่อันลมมาทำท่าคือฝนสิตกนี่ ก็เลยรีบหอบนะเมื่อกี้นี้นะ คือฝนสิตกเด้เมื่อกี้นี้นะ
ไผเพิ่นบอกว่า พ่อฝนมาแม่ฝน ฝนบอกว่าแม่ ฝนจะได้ว่าลมวะ ก็หน้าฝนแม่ฝน
ยังบ่ทันได้มีฝน แต่ทำท่าคือฝนสิตก
เออ
เออ มันยังบ่ทันได้แห้งนะป้าเนาะ ยังทันได้แห้ง ถอดเกิบใส่เลยเนาะ
เออ แม่แล้วเบิ่งหน้ามันเป็นหน้าฝนหน้าลมมันก็ว่า
อยู่ไสนา นาแก้วตาเพิ่นอยู่ไส
นั่นเด้ นาแก้วเราเกี่ยวเขา
แม่นซะบ่
แม่นอะไร แก้ว แก้วหวานนะ
แม่นซะบ่
แม่น
ป้า <laughs> แก้วตา แก้วตา
ไม่เล่าเขาเต้ แม่บอกเกี่ยวให้เรา เกี่ยวเต้ แก้วอะไร แม่นอะไร
บ่แม่น แก้วเมือแล้วบ่ แก้วบ่ได้มา อันนั้นมันไผซะนะ
แก้วเต้ แก้วซะบ่
น้องไผ่บ่ น้องไผ่บ่ น้องไผ่หัวนานะบ่ โอ้ย ห่าตำตับตำปอดคนเอ้ย เออ สิปล่อยซะดอก สิไปเบิ่งไอ้ เดี๋ยวจักหน่อยก็จังสิไปเบิ่งเพิ่น ยังเหลือจักไฮ่ป้า ยังเหลือแต่นี่ขึ้นไปนี่บ่ ของเจ้าบ่เนี่ย
เออ หน้านี่มานี่ อันนี้นี่ไปหาพ่อเลย
เฉพาะแถวนี่บ่ หรือว่าต้นนั้นนำ
ต้นนี้ของตาผัน ของคอยแถวนี้ แถวนี้เอาไปไม่ใส่ทาง
อ๋อ ลุงผัน ลุงผันตาลนี่บ่
เออ
เออ
เกี่ยวเท่าเนี้ย
เออ
เท่ากระจางเอาละ
เออ โอ้ย เขาเจ้าก็ตั้งแต่ไสไปไสป้าคูณ ตั้งแต่พุ้นแล้วนะ ขึ้นพุ้นแล้วนะ แม่นหมดเลย ของลุงผัน ลุงผันตาล เออ บ่ยากดอก เข้ากะพัด เอ้า <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย อันข้าวเกี่ยวง่าย มันบ่แม่นข้าวกกตาย มันบ่แม่นข้าวล้ม เกี่ยวง่ายอยู่ พึบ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  แป๊บเดียวก็แล้วแล้ว เออ กะข้อยเห็นเพิ่นเอาไปกองอยู่กองนั่นกะแห้งแล้วกะงามคักอยู่ได้ หนักอยู่ได้ป้าคูณเอ้ย หนักอยู่
คุยบ่ทัน มันบ่ได้ออกหมากออกกก
อันได้หายแล้วเด้
ดันจากห่างนำ
หายไปแล้ว ลมมาพัดแล้วก็หายไปแล้ว บ่มีละฝนหั่น สงสัยสิปาให้สู่เจ้าเกี่ยวข้าวนาแซงแล้วพุ้นละ ฝนจังสิมาส่งเบิ่งนะ
เกี่ยวข้าวแล้วก่อน
โอเค บ่รบกวนละ สู้ๆ เด้อ บ๊ายบายจ้า